สายพันธุ์หรือยี่ห้อยาง ที่น่าปลูกในปีนี้ และนี่คือสายพันธุ์ยางที่ผม จะนำมาเล่าให้พี่น้องฟังตามประสบการณ์ ที่ผมยังคงไว้ใจ ประสบการณ์ย่อมมีผิดและมีถูก
แน่นอนครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม พามาเดินดูนะสวนยาง ว่าผมเนี่ยปลูกยี่ห้ออะไรนะครับ แล้วก็ปลูก ในระยะ ประมาณไหนนะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องเนี่ย ก็ถามมานะครับบอกว่า ช่วยสรุป ยางที่น่าปลูก แล้วก็ถามถึงข่าวคราวของ 3904 นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะอ้างอิงจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ยางที่ผมเนี่ย ได้เห็นอยู่นะถือว่ามีประสบการณ์นะ ก็เราก็อาจจะ พูดถูกหน่อยนะครับใน2ยี่ห้อก่อนนะ แต่ถ้าเป็น 3904 เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายนะครับ ในเรื่องของการอ้างอิงนะจากแหล่งข้อมูล ทางกยต.นะครับ แน่นอนครับยี่ห้อแรกที่ผมเนี่ยอยากจะ แนะนำก็แล้วกันนะครับแนะนำนำเสนอ ก็คือยางอกร้อยครับ แน่นอนครับยางอกร้อยเนี่ย เป็นยางที่มี ตำนาน <laughs> คือมีความยาวนานนะของการที่ พี่น้องชาวสวนยางเนี่ย ได้ปลูกแล้วก็ได้กรีดกันมายาวนานมากแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ต้นๆโดยเฉพาะแถวบ้านผมนะครับ แต่ย้อนกลับไปเมื่อสักราว10 กว่าปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่า มีแต่ยางอกร้อยทั้งนั้นนะครับถ้าเราจะกล่าวถึง ยางอกร้อยนะครับพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องดูเลยนะครับในบริเวณที่เป็น สวนของผมนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าแปลงเนี้ย ผมปลูกใน อัตรา ระหว่างแถวเนี่ย6 เมตรนะครับแล้วก็ระหว่างต้นแน่นอนครับ3 เมตรนะครับ และเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ในที่ท้ายคลิปนะครับ ว่า ดีที่สุดนะมันต้องเท่าไหร่นะแล้วก็มันสามารถที่จะ สามารถทำได้นะอยู่ที่เท่าไหร่นะของระยะห่างประมาณนี้ครับนะ แต่ตอนนี้เรามาดูสเปคนะของยางอกร้อยกันก่อนดีกว่าพี่น้องครับ ยางอกร้อยเนี่ยถือว่าเป็นยางที่มีเปลือกเนี่ยหนาประมาณหนึ่งนะ ในกรณีที่ เป็นต้นสมบูรณ์ ประมาณหนึ่งแล้วกันนะสมบูรณ์ประมาณหนึ่งแล้วกันพี่น้องครับ เขาก็จะมีเปลือกที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะ แต่เปลือกเนี่ยนิ่มนะครับ เวลาเรากรีดเนี่ยมันก็จะ น่ากรีดนะครับนะ ใน กรณี ฤดูกาลปกตินะครับพี่น้องครับ ทำไมผมถึงพูดว่าฤดูกาลปกติ ก็เพราะว่า ฤดูกาลเนี้ยครับนะเนี่ยตอนนี้ เปลือกมันก็ค่อนข้างจะออกไปทางตื้อๆนิดนึงนะครับ เหตุก็เพราะว่ามันยังเป็นหน้าแล้ง ถึงแม้จะมีฝนโปรยปลายลงมาบ้างนะ แต่ก็ไม่เยอะ นะครับ ยังไม่สามารถที่จะทำให้ต้นยางเนี่ยเขาสะสมน้ำได้เหมือนกับ ฤดูปกตินะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็เพิ่งจะออกจากการจำศีล <laughs> นะ มันก็เลยทำให้หน้ายางเนี่ยรู้สึกว่ามันยังตื้อๆแข็งๆอยู่นะครับ แต่ว่า ยาง600เนี่ยถ้าอยู่ในฤดูกาลปกติของเขานะครับ เขาก็จะมีเปลือกที่นิ่ม เจียอุ้มเจริญเขาหนา ครับ สรุปโดยรวมเลยก็คือถ้าเป็นเรื่องของการกรีดเนี่ย600เนี่ยน่ากรีดสุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะ การให้ปริมาณน้ำยางนะของยาง600ในต้นที่สมบูรณ์พอประมาณนะครับ สมบูรณ์ปานกลาง ก็จะให้น้ำยางเนี่ย เพิ่มขึ้น ในแต่ละครั้งที่เรากรีดนะครับ อาจจะไม่ดู วูบวาบนะ แต่เขาก็จะให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับต้นที่ปกตินะมัน ไม่ใช่ต้นที่มันแกล้เกลงนะ ซึ่งแน่นอนครับยางแกล้เกลงเนี่ยมันก็ต้องมีทุกแปลงทุกส่วนแหละครับนะแต่เราพูดถึง ยางที่มันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ มันก็จะให้น้ำยางเพิ่มขึ้นนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเราจะกรีด3เจ้าอย่างเนี้ย600เขาก็ไม่ย่อไม่หย่อนหรอกครับ เราก็จะ เจ้าที่1อาจจะออกมาประมาณนึงเจ้าที่2เพิ่มขึ้นนิดนึง เจ้าที่3ก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับนั่นคือยาง600นะ เพราะว่า สมัยก่อนแถวบ้านผมพี่น้องครับ กรีดกันทีละ 4-5 เช้านะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อน แต่จริงๆการกรีดยาง เยอะเช้าเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะมันอาจจะส่งผลระยะยาวนะครับ แต่แถวบ้านผมในปัจจุบันนี้ก็ยังกรีด3เช้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ผมว่ายาง600เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นยางที่น่าปลูก ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยนะครับ แล้วมาอีกสักชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่า ผมเนี่ยก็ชอบนะครับ ก็คือ251ครับ ยาง251เนี่ยกิ่งของเขาเนี่ย จะมากนะกิ่งมากกว่า600นะครับ เพราะว่าเขาเป็นต้นยางที่มีกิ่งกระแหนง ผสมผสานไปกับ กิ่งปางรุมนะกิ่งใหญ่ๆค่อนข้างเยอะนะครับเป็นสายพันธุ์ยางนะเป็นยี่ห้อยางที่มี เวลาต้นโตเต็มวัยนะ <laughs> คือเวลาต้นเขาโตสักประมาณหนึ่งนะอายุสักประมาณสัก15 ปีอย่างเงี้ย15 ปี ยางก็จะมีเปลือกที่แข็งครับ เปลือกแข็งนะ251อ่ะเปลือกแข็งนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆอย่างกับของผมที่ผมกรีดอยู่ณตอนเนี้ย อันเนี้ยประมาณ จะย่าง9 ปีนะ อันเนี้ยยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะเพราะว่าเปลือกเขาก็ยังไม่ได้หนามากนะครับ แต่ถ้าต้น โตขึ้นไปแล้วนะต้น ยางอายุประมาณ10 กว่าปีขึ้นไปเนี่ย15 ปีเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับว่าเปลือกเขาจะแข็ง เปลือกซ้ายเขาจะหยาบนะครับ แน่นอนครับ ต้อน้ำยางเขาอะโต แต่เจียอุ้มเจริญ เขาจะบางนิดเดียวครับ มันจึงเป็นยางที่ค่อนข้างจะกรีดยากนิดหนึ่งนะครับ กรีดยากในที่นี้ก็คือแน่นอนครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยกรีดลงไปแล้วนะบางทีเรามันดูเหมือนไม่ถึงน้ำยาง พอเรา เค้นมีดลงไปนะหรือว่ากดมีดลงไปเนี่ย พอถึงเจียอุ้มเจริญเขานิดเดียวแหละครับ เลยจากนั้นไปนิดเดียวก็ถึงแก่นเลยนะครับ ซึ่งมันผิดกับ600นะ600เขาก็จะมีเยื่อหุ้มเจริญที่หนานะแล้วก็บวกกับเปลือกที่นิ่มนะมันจึงกรีดง่ายกว่านะครับ แต่การให้น้ำยางของ251เนี่ยพี่น้องครับ คือถ้าสมมุติว่าผมเนี่ย หยุด เช้านี้ผมหยุด เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ผมไปตัดเนี่ย น้ำยางก็จะมาเลยนะครับ <laughs> จะออกมาเลยนะในฤดูกาลปกตินะ ไม่พูดถึงฤดูนี้นะฤดูนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกันแหละครับยางทุกชนิด เพิ่งเริ่มออกจากจำศีลนะครับนะ ถ้าในฤดูกาลปกติเนี่ย เขาก็จะออกมาเลยนะครับ251เนี่ยออกมาประมาณนึงเลยนะครับ แต่ถ้าเรากรีดอีกเจ้าหนึ่งเป็นเจ้าที่สองเนี่ย มีสิทธิ์หายนะ โอ้โหหายอย่างตกใจเลยครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรากรีดอีกเจ้าหนึ่งเป็น3เจ้าอย่างเช่นบ้านผมเนี่ยจะกรีด3เจ้านะครับ เขาก็จะกลับมาได้อีกนะครับ คือสรุปก็คือ251เนี่ย เป็นยางที่ให้ปริมาณน้ำยางได้เร็วนะครับ ในกรณีต้นปกติต้นสมบูรณ์ปกตินะครับนะ หรือว่า ต้นสมบูรณ์ประมาณหนึ่งละกันนะครับ และนี่ก็คือ251นะครับ แล้วก็600นะที่ผมเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยผมก็จะแนะนำ2ย่อนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะแนะนำ2ย่อนี้ไว้ก่อน แต่กันนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพูดในประเด็นต่อไปของยางที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องราวนะ มีประเด็นเยอะแยะนะครับที่มันอาจจะทำให้ยาง ปลูกในพื้นที่เขตจังหวัดเดียวกัน แต่ทำไมมันถึงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราถามว่า อันไหนดีกว่าอันไหนดีกว่ายี่ห้อนี้ดีไหมนะสายพันธุ์นี้ดีไหมเนี่ย บางทีการตอบ ออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงจุดซะทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามันมีประเด็นอ้างอิง นะมันมีสิ่งอ้างอิงอื่นอีกเยอะนะครับสำหรับการปลูกยางเนี่ยครับนะ วันนี้เราเลยก็ต้องมานั่งคุย <laughs> กันซะหน่อยนะครับ รอกันกลางสวนกันไปเลยโอ้โหนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาถึงประเด็นของ3904ผม มีคำถามหนึ่งนะจากพี่น้องนะคอมเมนต์มาถามผมทีนี้เขาพูดบอกว่า คือให้ผมเนี่ยช่วยแนะนำ สายพันธุ์ยางหน่อยยกเว้นหวังนะครับ ยกเว้น251กับ600อ้าว <laughs> เมื่อเขายกเว้นในสิ่งที่ผมเนี่ยถือว่า ผมมีประสบการณ์นะกับสองยี่ห้อเนี้ยผมมีประสบการณ์พอสมควรนะครับในพื้นที่ของผม นะ เมื่อเขายกเว้นไปแล้วทีนี้ทำไง ให้ผมตอบ ยี่ห้ออย่างอื่นผมก็ไม่กล้าตอบเพราะว่าผมแถวบ้านผมมันเจอปัญหาอยู่นะ ก็คือ3001กับ600ยอดดำ จริงๆอ่ะ ถ้าตามลายของกยต.ครับกยต.เขาจะมียี่ห้อยางนะหรือว่าสายพันธุ์นั่นแหละเยอะมากครับ พี่น้องก็ไปดูเลยครับเขาจะเป็นตารางเลย แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็รู้จักไม่เท่าไหร่หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไอสายพันธุ์อื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นนะที่มันแตกต่างออกไปมันก็ไม่มีตามร้านขาย พันธุ์กล้ายางอีก เขาก็จะมี เฉพาะสายพันธุ์หรือว่ายี่ห้อที่คนเขา อิดกันนะนึกออกไหมครับ แต่จริงๆยี่ห้อยางมีเยอะนะมีเยอะมากนะที่กยต.ก็ทำไว้นะครับ แต่มันหาไม่ได้ไงพูดง่ายๆอย่างนั้นมันหาไม่ได้นะมันก็หาได้เฉพาะสายพันธุ์ที่เขาอิดกันอยู่นี่แหละนะครับ เมื่อพี่น้องท่านนี้ตามผมมาอย่างนี้นะผมก็จะตอบยังไงล่ะครับทีนี้ ผมก็นึกขึ้นได้อยู่ยี่ห้อหนึ่งที่กยต.เขาทำ เขาวิจัย นะเขาวิจัย ก็คือ3904ครับ เมื่อพี่น้องท่านนี้ เขาปฏิเสธ2ยี่ห้อ คือ600กับ251ไปแล้ว ผมก็จำเป็นที่จะต้องแนะนำ3904ครับเพราะผมมั่นใจในการ ที่หน่วยงานกยต.เขาวิจัยเอาไว้ครับ ทีนี้ เรามาดูนะเวลาเราจะเข้าไปดูข้อมูลการวิจัยเขาอะครับ นะก็คือพี่น้องครับ เวลาเราไปดูงานวิจัยหรือว่าเราไปเห็นยางของที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ600ก็ได้251ก็ได้ บางที่บางพื้นที่ เขาก็ปลูกแล้วออกดี ยางสมบูรณ์ดี นะแต่บางพื้นที่ ปลูกแล้ว เขาไม่ออก ยางเขาแกละเกล็ง นะ ทีนี้ พอเขามาถามเรา แล้วเราตอบว่ายี่ห้อนี้แหละดี600แหละดี พื้นที่ที่เขาปลูกแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ เขาก็จะคอมเมนต์มาด่า <laughs> คอมเมนต์มาลาม่านะไม่ถึงกระด่าหรอกแต่ลาม่าเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น งานวิจัยพี่น้องครับงานวิจัย แต่เวลาเราไปดูข้อมูลวิจัยเราไปดูตรงไหนครับ เราไปดูว่ามันหอกไหมเราไปดูว่ามัน เราไม่เคยดูข้อมูลอ้างอิงอื่นเขาเลย ข้อมูลอ้างอิงอื่นเขาก็คือหนึ่ง เราต้องรู้ข้อมูลดินของเราก่อน ลักษณะพื้นที่ของเราก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่นับว่าภาคโน้นภาคนี้ภาคนั้นนะ ต่อให้ภาคเดียวกัน ภาคเดียวกันยังกว้างเลยครับ จังหวัดเดียวกันดีกว่าครับ เอาจังหวัดเดียวกันพื้นดินยังไม่เหมือนกันเลยครับ <laughs> พื้นดินยังไม่เหมือนกันเลยครับจังหวัดเดียวกันอันนี้ผมกล้ากวันตรงเลยเพราะผมเห็นมากับตา เนี่ยผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ในเขตรอยต่อของจังหวัดตรัง นะอำเภอบางขัน แน่นอนครับโซนนี้เป็นภูเขา เป็นโซนภูเขา แต่บ้านผบ.ผม อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนะ อยู่ที่ริมคลองอ่ะแถวท่าแปครับ ตรงนั้นมันเป็นท่าแปท่าซัก นะไม่รู้พี่น้องแถวนั้นดูอยู่เปล่าเนี่ย ไม่มียางสักต้นครับแถวนั้น นะ ท่าแปมันก็คือท่าเรือ มันเป็นสายคลองน้ำกร่อย สายคลองที่ไปทะเลครับไปออกอ่าวไทยอ่ะ ทะเลอ่าวไทยอ่ะ ในอาณาเขตแถวนั้นครับนะไม่ว่าจะเป็นกี่ตำบลกี่ตำบลหมู่บ้านละครับแถวนั้นไม่มีใครปลูกยางเลยครับ อ้าวก็อยู่นครเหมือนกันทำไมไม่ปลูกอะครับ ทำไมไม่ปลูกยางครับ ก็เขาปลูกไม่ได้ครับ ดินก็ไม่เหมาะสมครับ อย่าว่าแต่ยางเลยครับ มุดหลังอ่ะ พวกนี้จริงๆมันเป็นพืชทนแล้งนะ ไปปลูกที่โน่นอ่ะตายครับ รากไม่เดิน ดินมันแข็ง <laughs> เห็นไหม ได้อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งหนึ่งนะเวลาเราเข้าไปดูงานข้อมูลวิจัยพี่น้องครับ เราต้องรู้พื้นที่เราก่อนนะพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นดินประเภทไหนนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ไงว่าท่านอยู่ ที่ยังไงนะแล้วก็มีบางท่านเนี่ยถามผมมา ดินแบบนี้ดินแบบนั้นนะบางทีนะ ถ้าเราฟังจาก คำบอกเล่าบางที มันบอกไม่ได้ครับนะบอกไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องสังเกตดูนะผมพยายามถ่ายมุมมองไปไงนะซึ่งสโลแกนของหน้าช่องของผมอ่ะ ผมคือมุมมอง นะพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะผมก็จะพยายามถ่ายให้เห็นมุมมองไปครับ ให้พี่น้องได้เห็นมุมมองว่าเนี่ย ผมไปถ่ายหลายครั้งแล้วนะที่ตาซักอ่ะ เตรียมเปิดเมืองอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่คาร์ดไว้ให้อีกพี่น้องลองเข้าไปดูถ้าพี่น้องมีดินแบบนั้น อย่าปลูกเลยครับยางนะ อย่าปลูกยางเลยครับ ป <laughs> ลูกอย่างอื่นดีกว่า ต่อให้ปรับปรุงนะหลายคนบอกขุดโคกขุดโคก นะมันก็ได้แป๊บเดียวครับ นะ พอหลังๆไปเดี๋ยวยางมันก็แกละเกล็งนะ คือบางทีเวลาเราขุดโคกขึ้นมานะ มันก็ต้องใช้ทุนสูงอีกขุดโคก เพื่อกวาดมายาหน้าดินหรือว่าสารอาหารขึ้นมาอยู่บนหน้าดิน พอเราปลูกยางลงไป ยางมันก็ตอนต้นมันเล็กๆมันก็กินมายาหน้าดิน แต่พอต้นมันใหญ่มันหยั่งรากลงไปถึงดินเดิมเป็นไงครับ เกล็งเลยครับ แกละเกล็งเลยต้นไม่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูดินก่อนครับ เราดูเองเรารู้เองเรารู้เองเสร็จแล้วเราเข้าไปดูงานวิจัยเขา แน่นอนครับยาง3904เนี่ยเขานำไปวิจัยทั่วประเทศเลยครับ แล้วเขาก็มีข้อมูลอ้างอิง นะถึงความเป็นไปได้นะครับว่า ปลูกตรงนี้ไม่เหมาะดินอย่างนั้นไม่เหมาะหรือว่าดินอย่างนี้มันจะมี ยางมันจะมีอาการอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้นะ ประมาณนี้ครับ นะ นี่คือข้อมูลวิจัยที่เราต้องเข้าไปดูนะครับเราต้องดูก่อน เพราะว่ายาง3904เนี่ย เขาวิจัยทั่วประเทศครับ นะวิจัยทุกสภาพดิน ทุกสภาพอากาศ นะครับ เพราะว่ายาง มันจะ ดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับ หลายปัจจัยอย่างที่ผมบอกแน่นอนครับดิน อากาศ นะครับ อันนี้สำคัญ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องต่างภาคหรอกครับ ต่างอำเภอกันเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับเห็นไหม ผมอยู่ที่เนี่ย อำเภอบางขัน ส่วน ในจังหวัดนครเหมือนกันแต่ที่อำเภอเมืองนคร หลายพื้นที่ปลูกยางไม่ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยครับความต่างตรงนี้แหละ มันจะมีผลหมดเลยครับนะกับยางพาราเพราะฉะนั้นเราต้องดูดินของเราดูลักษณะของเราก่อนนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมพูดถึงการปลูกยาง ในเชิง ระยะห่างระหว่างแถว ในหกยางนะครับคือที่ผมบอกว่า ผมทำทุนเองนะเป็นยาง600ผมปลูก6 เมตร ก็มีพี่น้องบอกขอชัดๆนะอันไหนมันดีสุด คือถ้าดีสุด7เมตรครับ ดีสุดนะ7เมตร นะระหว่างแถวนะ ต้อง7เมตร แน่นอนครับต้นเนี่ยระหว่างต้นต่อต้นน่ะ อันนี้ต้อง3ครับนะ แต่ทำไมผมถึงพูด6เมตร เพราะว่ามันสามารถปลูก6เมตรได้ในกรณียาง600นะ ถ้า251ผมแนะนำให้ปลูก7เมตรเลยครับ ยาง600อ่ะเขามีทรวดทรงองค์เอวนะ คือกิ่งกระแหนงหรือว่ากิ่งปางรุมของเขาอะนะกิ่งปางรุมเขาอะ จะเป็นรูปซวยขึ้นไปนะครับเขาจะไม่แผ่ออกข้าง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูก6เมตรเนี่ยมันก็จะยังมีร่องแสง ได้สบายนะครับ แต่ ถ้าเป็น251นะขนาด7เมตรนะร่องแสงยังน้อยเลยครับ 7เมตรเพราะ251เนี่ยเป็นยางที่มีกิ่งแผ่ออกข้างเยอะนะครับ ถ้าเรามาปลูก6เมตรนี่เรียบร้อยครับทึบเลย <laughs> ยิ่งทึบก็ไปใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น251ต้อง7เมตรเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น600เนี่ย เป็น600เนี่ยก็สัก ประมาณ6เมตรก็ได้นะครับแต่อย่าต่ำกว่าอกนะ ไม่ต่ำกว่าอกครับ นะ แต่อกครึ่งก็ได้นะ6เมตรครึ่งก็ได้นะ7เมตรนี่ดีใหญ่เลยครับดีใหญ่เลย คือมาตรฐานสุดคือ7โอ้วันนี้ไล่มันจะยาวอีกแล้วนะ คือคลิปที่จริงทำได้เยอะนะคลิปนะทำได้หลายหลายนาทีนะถ้าเป็น YouTube นะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ ซอฟต์แวร์เรามันน้อย <laughs> คือเวลาพาไปบันทึก นะถ้ามันกินเวลาเยอะๆนะเพราะว่าบันทึกลงโทรศัพท์นะครับอุปกรณ์ก็ธรรมดาคนสวนสายชิวนะ เป็นอุปกรณ์ธรรมดาทุกอย่างครับ พิเศษหน่อยก็ช่วงหลังๆนี่ก็มีไมค์ไร้สายเนี่ยครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะ เอ๊ะ หลายคนบอก ทำเกี่ยวกับเกษตรแต่มาขายไมค์ซะเนี่ย <laughs> ก็เผื่อพี่น้องทำคลิปด้วยนะครับแต่พี่น้องท่านไหนที่ทำคลิปอยู่ก็สามารถจะ สั่งซื้อไมค์ได้นะครับเพราะว่าไมค์ไร้สายเนี่ยมันก็สะดวกนะครับผมปักตะกร้าไว้อีกแล้วนะครับลองดูครับพี่น้องครับ โอเคครับหวังว่าพี่น้องก็คงจะเข้าใจนะครับ ในสิ่งต่างๆนะยางพารา นะ เราก็ต้องตรวจ ดู เรื่องราวต่างๆนะครับ แน่นอนครับ ผมก็คือ600กับ251เนี่ย อันเนี้ย ชัดเจนมากนะครับ3904ผมอ้างอิงจาก แหล่งข้อมูลนะครับ 2-3 ยี่ห้อเนี่ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ผมยังรักและผมก็ ถือว่ายังปลูก ต่อไปนะครับ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ